สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุกคนมามุน่นยายจันหอมสิพามากินผัดกะเพราพี่น้องยายจันหอมผัดกะเพราน้อไม้ดองมาแต่ทุกคนอาหารจานเดียวเฮ็ดอาหารจานเดียวจ้ะพี่น้องมื้อนี้มีบักพริกน้อยบักใหญ่พร้อมมีผักมีหัวหอมพร้อมพี่น้องยายจันหอมเอาใส่แซ่บไอ้ยบเบิ่งนทุกคนเบิ่งหัวหอมยายจันหอมมากๆ หอวหอมมักย่ยันหอมมักหัวหอมมาจาัดกคนมา,าพักกระเพราพี่น้องก็งสิก,กินอย่งแหงบูเวอร์ตะวบ้านนี้กินหอวหอมพี่น้องแล้วจนหอมมักเหม็นกระซามมันบ่มีบ่มีบ,บ่มีผู้เบาเลย แล้วหอมมากินเขาจะวามันแก่ก้มดังเล้แยกจานหอมกับบอเบปินดอกก้มดันกันไหนดันด้ดันไต่ขีดมีไรเพ้ยจี้เลยพี่น้อเ Gilt vor ชอบทุกคนกบผัก <laughs> พักเดียวหนึ่งแจ่มือแม่ไกลมากพี่หนา ระเผาพี่น้องแซ่บแซ่บกอมหอมสกีบอม,กอมมาเกเนี่ยจำมยาใจภาคิน ผู้ใดกินได้ดีเลยทุกคนหอมๆเสือหอมขาวเสือหอมแดงกัะสง้งหมูเราไปเก็บมากกับ

nó cứ ngắm chờ phóng Nào, กินเท่าเดียวยั้ไม่แลงก็บริกินอีกเรบบดีพี่น้องเข่าแล้วพ่อพ่อหูเมียว่าเข่าแล้วว่าแขียวบ่ดีขึ้นไหมก็ยังหัวใจว่าเข่าอ้๊บแขวบุตรีอุ๊บหัวหงอดได้ไหม ไม่ไมห้ามเห็นเห็นเลยยังไม เผ็ดเผ็ดพี่น้องเผ็ดเผ็ดจ้าพริกหวานกินความความแต่ว่าหลายเป้่า เผ็ดค่ะก็กินสับอันอันอันเหม็นค่ะก,ก็กินบักเสตอได้ตัวน้องทุกคนแต่ว่า,าเป็นสาวนี่บ่กล้ากินเด้ะพาเมียกูเบ่าวตาบอดมาคุยเพิ่นก็สิส่อกินละมีงได้กินนอำเท่าแลนะ้วจะหอมแล้ว่กิด อืมอืมอมาหารจีนนี่ก็ทำนี่เนาะจ้ะทุกคนฝากกดแชร์กดไลค์กดหัวใจเยอะจนหามไม่ได้อจ้าขอบคุณค่ะ